อืมน้องแบมกล้องเอียงนี่
แจ่วบองค่ะออเดอร์ค้างแจ่วบอง
เจียวบอกเขามีออเดอร์ข้างหลายปะนี่หรือบ่
ค่ะหาสิบออเดอร์เลย
หาสิบออเดอร์ แม่เห็นว่าท่านแล้ว งานเข้าแล้ว อันนี้ข้างจักมือเลยแบม
สามหมื่น
สามมือแล้วเศร้าแพ็คของไปตำแจวไปเข้า <laughs> แจวบองนี่นะครับกระปุกหนึ่งประมาณสามร้อยเกือบสี่ร้อยกรัมที่แม่เห็ดนะขิงข่าตะไคร้หัวจิงไข่หัวจิงไข่กับตะไคร้เดียวกันปะวะ <laughs> ใช้สั่งไปนะครับผมสามมือก่อนอดเอาเดอร์แม่กำลังตำบักพริกอยู่ตอนนี้กำลังซับปลาแดกอยู่แต่มือเท่าไหร่จะส่งไหนเนาะโอเค มืออื่นเดี๋ยวจะส่งให้ครับผมแจ่วบองกระปุกละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเอาไปแช่ตู้เย็นได้แบบนานหลายไฮโลล่นกระปุกแบบนี้เลย ดูเนื้อแจ่วบองปลาร้าสับผัดอย่างสุกใส่แบบหัวซิงไข่คาตะไคร่ อืมนัวห้าง ปุกละร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยวทำตะกร้าไว้ให้ อร่อย